เป็นแมปที่มีชื่อว่าตบทุกคน Tower ขอเข้าร่วมชุมชนกัน เข้าร่วม โอเค เข้าร่วมแล้ว โอ้ย อะไรอะอะไรอะ อ้าว ย่า อ้าวกดถูกใจแล้วไม่ใช่เหรอ กดถูกใจแล้วเล่นเป็นเวลา10 นาทีเนี่ยนะ เพื่อนตกเอง No! ไม่ อ้าว ไม่ เป็นการที่เราเล่น ชึบ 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 ว้าว ไม่ ไม่เอาแล้วก็ได้ อ๋ออ๋ออ๋อ
Let's go.
ชึบ เอ้ยทำไมเอาไม่ได้อ่ะ
อันนี้ใครจะอาบน้ำ
ไม่รู้ ไม่เป็นไร ว้าว อะไร ฮะ โอ้ my god แต่มันก็ดูง่ายนะเนี่ย ชึบ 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 เพื่อนตกอะ ชึบ ชึบ ฮะ ไม่ โอ้ ใช้แต่สีขาวก็ได้อ่ะ ยังไม่สีทอง อย่าแกล้งนะเพื่อน อย่าแกล้ง โย อย่าแกล้ง โอ๊ย แกล้งทำเพื่อ เอ้า ทำไมพูดเรื่องนี้ตอนไหน ชึบ ชึบ โย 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 แกล้งเพื่อนดีกว่า อ้าว ทำไม โย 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 เก่งนะ เก่ง อู้ เออ โย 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 ไม่ ไม่มีทาง